อ่าโอเค สวัสดีครับ นักเรียนทุกคนครับ วันนี้นะครับเรามาต้อนรับสู่คลิปพิเศษของครูภควัตนะครับเผอิญเมื่อวานนี้ครูได้ทราบมาว่า มันมีการสอบเข้าเรียนระดับชั้นม สี่ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา นะครับ ซึ่งข้อสอบเข้าของวิชาคณิตศาสตร์ในเมื่อวานนี้นะครับ ก็คือวันที่ สี่ มีนาคมที่ผ่านมานั้นนะครับ มันจะมีข้อสอบที่ สวยงาม มีข้อสอบที่เลอค่าอยู่ประมาณหนึ่ง วันนี้นะครับด้วยความที่ว่าครูเองอยากจะมาขายนะครับ แนวคิดขายวิธีคิดตามฉบับของครูเอง วันนี้ครูเลยเลือกข้อที่มันดูแล้วน่าสนใจมาสอนให้นักเรียนดูนะครับ ไม่ได้สอนครบทุกข้อนะครับ จะเลือกแค่บางข้อที่สนใจเท่านั้นนะครับอ่ะมาดูข้อนี้เราเลือกข้อที่ห้า เป็นข้อสอบเข้าเตรียมอุดม รุ่นล่าสุด ถามว่า x กำลังสองบวก x บวกห้าร้อยหกสิบเจ็ด หารด้วย x กำลังสองบวก สอง x บวก สองร้อยสามสิบสี่ นะครับ บวกกับ x กำลังสองบวก x บวก หกร้อยเจ็ดสิบแปด หารด้วย x กำลังสองบวก สอง x บวก สามร้อยสี่สิบห้า บวกด้วย x กำลังสองบวก x บวก เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า หารด้วย x กำลังสองบวก สอง x บวก สี่ร้อยห้าสิบหก เท่ากับสามนะครับ เราถามว่าค่าของ absolute x ลบหนึ่งร้อยสิบเอ็ด นั้นจะมีค่าเป็นเท่าไหร่ นี่คือคำถามของเรานะครับอ่ะมาดูกัน ข้อนี้นะครับ เราสังเกตได้ว่าเรามีก้อนเศษส่วนบวกกันสามก้อนใช่ไหมอ่ะตีกรอบให้ดู เรามีก้อนเศษส่วนอ่ะตีไม่สวย มีก้อนเศษส่วนบวกกันสามก้อน สามก้อนอย่างนี้ใช่ไหมสามก้อนอย่างนี้เลย ทีนี้สังเกตนะครับผลลัพธ์ครับ ผลลัพธ์ที่เราได้คือเลขสามใช่ไหม นักเรียนครับ มีก้อนสามก้อนบวกกัน ได้สามแหละ ครูคิดง่ายๆเลย สมมุติก่อนครูตั้งสมมติฐานก่อนนะ ย้ำว่าแค่สมมติฐานนะครับ สมมติฐานของครูคือ ทุกก้อนต่างเป็นหนึ่งหมด เพราะหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสามอันนี้เป็นสมมติฐานที่ครูตั้งไว้ ในใจ หนึ่งบวกกันสามหนได้สามถูกไหมฮะ อ่ะทีนี้พอครูตั้งสมมติฐานได้แล้วนะครับ ครูจะขออนุญาตเข้าใจเลยว่า แต่ละก้อนนั้น มีค่าเป็นหนึ่ง แต่เพื่อความชัดเจนของการทำจุดข้อนี้ เห็นอย่างนี้มันปวดหัวเหลือเกิน เราขออนุญาตซอยให้แต่ละอันมันดูแบบเรียบง่ายก่อนแล้วกันเนาะนะครับอ่ะตั้งก่อน ให้ A ใหญ่แล้วกัน คือ x กำลังสองบวก x บวกห้ ร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งอย่างนี้ก่อนนะครับ จะได้ว่า x กำลังสองบวก x บวกห้าหกเจ็ดที่ก้อนแรกมันก็คือ a ใช่ไหม ส่วนด้วยอะไร x กำลังสองบวก สอง x บวกสองร้อยสามสิบสี่ใช่ไหมครับ เราจะมองเห็นชัดเลยว่า เราเบสไว้ก่อนเลยว่ามันต้องมี a แฝงอยู่ถูกไหม แต่ไม่ใช่ a เป๊ะๆเพราะด้วยความที่ว่าส่วนมันคือ x กำลังสองบวก สอง x บวกสองสามสี่ใช่ไหมครับ อ่ะ จะได้ว่า x กำลังสองมีตรงกันโอเคนะครับ แต่ว่าใน a เนี่ยมี x แค่อันเดียว แต่ว่าส่วนเราเป็น สอง x ใช่ไหม แปลว่าต้องเติมอะไรไป เติม x ถูกไหม เติม x นะครับ แล้ว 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 อันสอง สาม สี่เนี่ยนะครับ มันคือตัวส่วน แต่ว่า a ของเราเป็นห้า หก เจ็ด แปลว่าห้า หก เจ็ดตรงนี้มันต้องหักทิ้งอะไรสักอย่างถึงเหลือสอง สาม สี่นะครับ เราก็สังเกตได้ว่าห้า หก เจ็ดลบด้วยอะไรครับ ลบด้วย สามร้อยสามสิบสาม นะครับ ลบด้วยสามร้อยสามสิบสามเนาะ ถึงได้ค่าเป็นสอง สาม สี่ บวกกับก้อนที่สอง x กำลังสองบวก x บวกหก เจ็ด แปด อ่ะมี a เป็นเบสไว้ก่อน เป็น x กำลังสองบวก x บวกห้า หก เจ็ด แต่ว่าตัวเลขที่เป็นติ่งเนี่ยมันเป็นหก เจ็ด แปด ใช่ไหม แปลว่าห้า หก เจ็ด บวกกันได้หก เจ็ด แปด ก็ต้องบวกกับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ถูกไหมฮะ บวกกับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หารด้วย x กำลังสองบวก สอง x บวกสามร้อยสี่สิบห้า ใช่ไหมฮะ ก็เช่นเดิม เบสของเราคือ a a ของเราคือ x กำลังสองบวก สอง x บวกสาม สี่ ห้า แต่ว่า a ของเรามี x แค่อันเดียวต้องเติมเพิ่มไป x แต่ว่า a ที่เป็นเบสของเราเป็นห้า หก เจ็ด มันเกินสาม สี่ ห้า แปลว่าเราต้องเอาห้า หก เจ็ด ลบกับอะไรบางอย่างให้เหลือสาม สี่ ห้า บอกเลยครับว่าเราต้องลบด้วย สอง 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 นะครับ แล้วบวกกับ x กำลังสองบวก x บวกเจ็ด แปด เก้า เรามีเบสไว้แล้วครับว่ามันคือ a a ของเราคือ x กำลังสองบวก x บวกห้า หก เจ็ด x กำลังสองกับ x มันตรงอยู่แล้วแหละ แต่ว่าอันห้า หก เจ็ด ไม่ตรง เพราะติ่งเราคือเจ็ด แปด เก้า ห้า หก เจ็ด บวกอะไรล่ะได้เจ็ด แปด เก้า บวกกับ สอง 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 นะครับ บวกกับ สอง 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 นะ หารด้วยอะไร x กำลังสองบวก สอง x บวกสี่ ห้า หก นะครับ เบสที่ a ครับ a ของเรามี x กำลังสองมี x แต่ที่ส่วนก็คือ สอง x เราต้องเติม x เพิ่มเข้าไป แต่เบสของเรา a เป็นตัวเลขติ่ง สี่ ห้า หก นะครับ ซึ่งตัว a เนี่ย ติ่งคือ ห้า หก เจ็ด มันจะเกิน แปลว่าต้องหักทิ้งด้วย หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เท่ากับ สาม ทีนี้ย้อนกลับมาสมมติฐานของครู สมมติฐานคือ หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับ สาม ใช่ไหมครับ แปลว่าแต่ละอันเนี่ยครูอ้างก่อนเลยว่า มันน่าจะเป็นหนึ่งนะ มันน่าจะเป็นหนึ่ง ลองดู อ่ะ สมมุติ A หารด้วย A บวก x ลบสามสามสามเท่ากับหนึ่ง แล้วคุณไขว้ไปเลยครับเป็น a เท่ากับ a บวก x ลบสามสามสามจะเห็นเขียนเห็นชัดเลยว่า a a ตัดกันใช่ไหมฮะ จะได้ว่า x ของเราคือ สาม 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 อ่าได้แล้วนะครับว่า x คือสาม สาม สามแต่ครูไม่เชื่อเพราะว่าครูแค่ตั้งสมมติฐานลอยๆเฉยๆลองแทนกลับไปดูซิมันจริงไม่จริง นะครับจึงเป็นที่มาเลยว่าทำไมครูแทน a ไปก่อนครูไม่ครูครูยังไม่ดุยๆทำให้มัน เท่ากันนะ เขาจะเห็นภาพชัดว่ามันมันจริงไม่จริงนะครับลองแทน x เป็นสาม สาม สามเข้าไปก้อนแรก a ส่วนด้วยอ่ะแทนคืนอ่ะเขียนให้ดูดีกว่าแทนคืน x เท่ากับสาม สาม สามแทนคืนนะครับจะได้ว่าเป็นก้อนแรก a ส่วน a บวก x ลบสาม สาม สามใช่ไหมเรารู้แล้วว่า x คือ สาม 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 ก็เหลือแค่ a ส่วน a บวกสาม สาม สามลบสาม สาม สามเหลือแค่ a เดียว บวกกับ a บวกหนึ่งร้อยสิบเอ็ด หารด้วย a บวก x x คืออะไรสาม สาม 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 สามลบสอง สอง สองเหลือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเป็น a บวกหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง บวกกับ a บวกสอง สอง สองหารด้วย a บวกสาม สาม สามลบหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง เป็น a บวกสอง สอง สองเท่ากับสามนักเรียนเห็นชัดเลยว่า a a ตัด a บวกหนึ่ง หนึ่ง a บวกหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งตัด a บวกสอง สอง สอง a บวกสอง สอง สองตัดก็เป็นหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสามตรงกับสมมติฐานที่เราพูดเมื่อกี้เลยเพราะฉะนั้นได้แล้วครับว่า x ของเราคือสาม สาม สามแต่โจทย์ไม่ถามหนูนะว่า x คือใครโจทย์เขาถามหนูว่า x เท่าทีครับ f x ลบหนึ่งหนึ่งเป็นเท่าไหร่หนูก็แทนเลย f สาม สาม สามลบหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งก็คืออะไรฮะ f สอง สอง สองก็คือเป็น สอง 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 ตรงกับเฉลยที่ทางผู้ ร่วมข้อสอบทำมานะครับผมอ่ะก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับกับเพจของไม่ใช่เพจโทษที Twitter นะครับ math for tu ซึ่งจะเป็น Twitter ที่รุ่นพี่เตรียมอุดมนะครับ รวบรวมแนวข้อสอบเข้าโรงเรียนเตรียมตั้งแต่ปีเลขหกนะครับผมก็มาแชร์ข้อมูลข้อนี้จากความทรงจำของน้องๆนักเรียนที่สอบนะครับก็ประมาณทำนองนี้สำหรับข้อสอบเข้าเตรียมอุดมข้อนี้ที่ครูหยิบมาสอนเนาะถ้าเกิดใครมีอะไรอยากจะมาชี้แนะนะครับวิธีการที่แตกต่างจากที่ครูสอน สามารถเอามาสื่อสารกันได้ครับถือโอกาสเป็นการเรียนรู้ส่วนตัวของครูด้วยเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะประท้วงติงนะครับหรือมาให้ feedback กันยินดีมากๆครับเพราะว่าผมจะได้มี การพัฒนาทำคลิปต่อไปครับและนี่คือข้อสอบเข้าเตรียมอุดมในข้อที่น่าสนใจครับ